นี่ครับ ทีเด็ดครับวันนี้
ถ้าขายได้ผมก็จะได้ไม่ต้องไปต่อระเบียง
กิ๊ก พามาดูนะครับเฮียเปิดบ้านให้ดูเลย
อ๋อ สวัสดีครับ
เข้าไปเลยลุง
เฮียเปิดบ้านให้ดูเลยขออนุญาตนะครับไป
มีตุกๆด้วยครับ
ได้ได้เดี๋ยวผมหาไม้มาอยู่
ของ
เข้าไปเถอะหมาไม่มีเลย
ไม่มีหมานะครับของเล่นเยอะ
หมามันอยู่นี่
นี่ครับเดี๋ยวพามาดูหน้าชัดๆนะครับว่าเรามาดูอะไรกันอีกแล้ววันนี้ สวัสดีสวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กอัน
นี่วันนี้พามาดูนะครับ rare item ที่กำลังจะเข้าใหม่นะครับมากับเจ้ากิ๊ก กิ๊กคู่เสมอของเรานะครับ เราสองคนมันบ้ากันอยู่แล้วเพื่อนใช่ป่ะ
นี่บอกแล้วซื้อยันสิบล้อครับ
ครั้งที่แล้วอะไรหกล้อเหรออันนี้สิบล้อ
หกล้ออันนี้สิบล้อเลยเพื่อนบอกแล้วซื้ออยู่ทุกรถ
ให้ไปดูแล้วให้ดูบรรยากาศปั๊มแล้วแล้วดูรถที่เราขับกันมา
นี่ดูรถที่เราขับมา
เป็นงานทุกอย่างเขาเรียก match กันหมด match กันหมดมันลงตัวแล้วก็รถมันเลือกเจ้าของอยู่แล้วครับเพื่อน
ใช่
ๆนี่พามาดูโก้หน่อย อันดับ
อันนี้อันนี้กุญแจตัวเปิดกระจกเวลาเราปิดกระจกเราจอดแล้วมันมันไอตัวเปิดประตู
ครับ
แต่พวกนี้มันพวกกุญแจสำรอง
อ๋อ ตัวกุญแจเดิมหมดเลยนี่สั้นเลย
นี่กุญแจสองดอกครับ
โอ้อายุเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบ
อันนี้นี่เจ็ดสาม
เจ็ดสิบสามแล้วนี่คนขับคันนี้ ขับเองขับเองวิ่งเอง
ขับเองวิ่งเอง
ของจริงนี่ ดูรถกับคนอายุพอๆกันเลย สวยมากเลย
อันนี้อ่ะมันก็ยังอยู่แต่ลุงอ่ะ บางครั้งไม่สบายใจลุงเลยเอานี่มาผูกไว้
อ๋อรัดไว้กันเซฟ
อ๋อการการบิน
เพื่อสบาย
ไปมาดู
มันสบายใจมันไม่บินออกหรอก
ภายภายในข้างหลังรถกัน
ใช่
ไอ้เครื่องตัวนี้มันรหัสอะไรครับโก เครื่องยนต์น่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่นู่นเขา
เล่มก็ได้ครับ
ดูที่เล่มเขา อันนี้เขายางอันนี้มันเบรก อันนี้ดอกดอกลำโพงเหลือดอกเดียวมั้งไอ้หนู
นี่ครับเอาใบ ให้พี่ก็ดู
ตัวใบประกอบการอ่ะ ก็อยู่ในเล่มเขียวไง คืนนี้ถึงจะหาไงถึงได้
ไม่ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ ครับจะผมวางเงินไว้ก่อนก็ได้ครับ เพื่อนๆ
มันอยู่รวมไก่ทะเบียนทะเบียนบ้านเฉย
อยากขายรถก็ยกหูโทรหาเราสองคนเลยนะครับเบอร์ผมศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้าครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอและสหายของผมอีกหนึ่งเบอร์ครับ
ครับผมศูนย์เก้าหนึ่งครับเจ็ดเจ็ดสามเก้าห้าสองเก้าครับตามคลาสสิกครับก็รถทุกคันกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆโอ้โหต้องมีถึงห้าหกปี
กี่ปีคันนี้กี่ปีกว่ากว่าจะจีบติดอ่ะกี่ปี ห้าหกปีแล้วเพื่อนๆนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
กว่าเจ้าของจะจะยอม
แล้วดูจากสีหน้านะครับลูกสาวมันยังไม่ค่อยอยากจะขายด้วย <laughs> เขาเรียกว่าวางหมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นการวางหมาก
ใช่วางมากไหม
แล้วเดี๋ยวไม่แน่เราอาจจะขอในบอนไซต้นโพไปด้วย สุดจริงนะเพื่อนๆนะก็
บอกแล้วซื้อทุกคัน
ไม่เป็นไรครับคลิป EP หนึ่งก็เป็น อี พี ที่เรามาเจอ และตอนที่เราจบกับเขาแล้วครับ ที่ท่ออยู่หน้านี่นะเพราะอะไรทำไมท่ออยู่หน้า
พออยู่หน้ารถน้ำมันรถน้ำมันต้อง
รถน้ำมัน
ท่อไอเสียงอยู่หน้าครับ
นี่รถใช้จริงๆนะในในปั๊มน้ำมันโบราณนะครับ
โอ้ปั๊มเปิดตั้งแต่วสสามตู้
ตาสามศูนย์นะเพื่อนๆนะคนพื้นที่รู้กันนะครับ
กี่ปีแล้วเพื่อน คันนี้
คันนี้ครับ แล้วทุกคนจะรู้ story เลยครับของรถคันนี้เพื่อนๆว่ามันจะเป็นรถที่ยังวิ่งใช้งานได้จริงน่าจะมีอยู่คันเดียวในโซนลาดลีนะครับ
ได้จริงครับ
นี่ครับเพื่อนๆวัตถุไวไฟนะครับไฟไวแน่นอน
วัตถุไวไฟ
ตามนี้นะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวขออนุญาตสแกนเช็ครถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่ร้าน
ซุ้มเลย
ซุ้มเจ้ากิ๊กเขานะครับเพื่อนๆน่าจะเดินทางกลับภายในอีกสองสามวันนี้นะครับ เราทำเป็นเรื่องเอกสารเสร็จคันที่เขาบอกทะเบียนโอน
ใช่ครับ เรื่องเอกสารก่อน ภาษีเต็ม
ภาษี ภาษีเต็มนะครับแบตเตอรี่ใหม่
แบตเตอรี่ใหม่สองลูกยางใหม่
ยางใหม่ๆนะครับ ก็คือรถใช้งานจริงนะครับ
เซ็ต
ตามนี้เพื่อนๆนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับ สวัสดีครับผม